จะโทรในสคริปต์แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือถ้าจะโทรในสคริปต์แบบนี้ก็ได้ คือถ้าเป็นคนกลุ่มดอกจัน โอเคไหมคะ เมื่อกี้เราแยกกลุ่มแล้วนะคะ เมื่อกี้เราชวนลับหลังด้วยการ list รายชื่อ เราชวนในใจด้วยการเช็คนะคะ ดอกจันสามเหลี่ยม วงกลมนะคะ และเราจะชวนจริงๆนะคะ ด้วยการยกหูโทรศัพท์นะคะ ตาม wording ในสคริปต์นี้ก็ได้ สคริปต์จะอยู่ด้านล่างสุดนะคะ ถ้าเป็นดอกจันนะคะ ให้ท่านโทรแบบไหนนะคะ น้ำเสียงแบบนี้ด้วยนะคะ สวัสดีน้องตาล พี่กุ้งนะ ตอนนี้น้องตาลสะดวกคุยกับพี่กุ้งไหม ถ้าสะดวกนะ ตอนนี้พี่กุ้งอ่ะมารับข้อมูลจากบริษัท Unilever รู้จักบริษัท Unilever ไหม โอ้รู้จักใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาเปิดโปรเจกต์ให้เราสามารถรับรายได้แบบพาร์ทไทม์นะ เดือนละ 20,000 บาท สนใจไหม ประเด็นคืออะไรคะ
สนใจไหม
ประเด็นคืออะไรคะ
สนใจไหม
แล้วน้องตาลจะมีคำถามกลับมาอีก ทุกคนเลยค่ะ จะมีคำถามตอนที่พวกกุ้งโทรกันนะคะ แล้วมันคืออะไรอ่ะ แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ แอมเวย์ไหมกิฟฟารีนไหม ขายประกันหรือเปล่า เราต้องรีบพูดเลยค่ะอะไรนะคะ เครือข่ายไหมใช่ไหมคะ แล้วแต่ปลายสายจะพูดอะไรมาก็ตาม ท่านต้องพูดคำว่า สนใจไหม
สนใจไหม
ถ้าท่านไม่พูดตามนี้ ถ้าท่านไม่ทำตามนี้ แล้วท่านไม่สามารถ recruit คนเข้ามา SCB ได้หรือปิดสมัครได้ ท่านก็โทษเราไม่ได้ แต่ถ้าท่านทำไปทำไปท่านไม่มีองค์กรเหมือนพวกเรา ท่านก็โทษเราไม่ได้เช่นกัน เพราะเราทำกันมาแบบนี้ค่ะ เราต้องการพูดแค่ว่า สนใจไหมอ้าว
สนใจไหม
แล้วมันเครือข่ายไหมประกันไหม แล้วมันแอมเวย์กิฟฟารีนไหม ตกลงน้องตาลสนใจใช่ไหม พอดีพี่อยู่ในห้องประชุม ยังไม่สะดวกคุย เดี๋ยวพี่โทรกลับได้ไหมคะ ทำแค่นี้ได้ไหมคะ แล้วท่านต้องรีบเอาเรื่องนี้มาคุยกับใครคะ
Upline
upline ว่าโทรไปแล้วเพื่อนสนใจจะเอายังไงต่อดี เดี๋ยวจะมีการนัดหมายทันที ก็ยังไม่เล่าอะไร เพราะ concept นะคะ ที่จะให้คนเขามาเนี่ย มันคืออะไรคะ ตื่นเต้น สงสัย สนใจ อยากรู้
อยากรู้
และตามเราเข้ามา
ดู
ดูในภายหลัง แต่โดยส่วนใหญ่จะเป็นไงคะ เราจะเป็นคน
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น และเราก็จะเล่าทุกอย่าง จนเขาไม่ตื่นเต้น จนเขาไม่สงสัยอะไรแล้ว
เขาก็เลยไม่ตามมาดู
แต่เราสงสัยว่าทำไมมันไม่มา เราเล่าไม่ดียังไง เล่าไปชั่วโมงหนึ่งแล้วเพื่อนไม่มา คือเราจะเปลี่ยนฝั่งกันนะคะ แทนที่เราเป็นคนเล่าเราต้องให้เขาทำไมคะ ตื่นเต้น สงสัย สนใจ อยากรู้ แล้วตามเราเข้ามาดูในภายหลัง แต่เราอย่าเป็นคนตื่นเต้น แล้วเล่าไปซะเยอะเลย แล้วสงสัยว่าทำไมเขาไม่มา แล้วเราก็สนใจว่าทำไมมันไม่มาเลยตามไปหาที่บ้าน โอเคไหมคะ อย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาใหม่